คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะตรวจสอบในหลายพื้นที่แล้วก็คลัสเตอร์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโต๊ะแชร์ที่มหาสารคาม
อืม ใช่ค่ะ
และกรณีของดีเจมะตูมวันนี้มีคืบหน้ากรณีดีเจมะตูมนะ
อุ๊ยดีเจมะตูมนี่ต้องดูนะเพราะว่าเขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดไปดูใบเสร็จของปาร์ตี้วันนั้นน่ะ
ครับ เออ ครับ ไปดูว่าทางโรงแรมมีการปิดตามเวลาสามทุ่มหรือเปล่าไปดูว่าทางโรงแรมมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เออ ค่ะ
ให้ปาร์ตี้ของมะตูมหรือเปล่า
เออ
นะผลมันออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไล่เลียงเรื่องของกรณีดีเจมะตูมแต่ว่าอีกคลัสเตอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของโต๊ะแชร์มหาสารคาม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นไปดูกันก่อนนะฮะ
ซึ่ง เออเรื่องโต๊ะแชร์มหาสารคามนี่โอ้คุณคือจากจุดเริ่มต้นนะคนคนเดียว
ครับ อ่าฮะ
มันกลายมาเป็นแบบลามไปเยอะเลยอะค่ะ
ครับ
ซึ่งความคืบหน้านี้การตรวจเชิงรุกจากคลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคามเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็ไปตรวจพบว่ามีผู้ติดโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์เนี่ยเพิ่มอีกคนนึงคนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นสามีของผู้ป่วยรายที่สิบหกของจังหวัดมหาสารคามทีนี้เขาก็เลยต้องสอบสวนโรคไงคะปรากฏว่าคนคนนี้เขาไปร่วมกินโต๊ะแชร์กับผู้ป่วยรายที่สองของคลัสเตอร์นี้เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมแล้วพอวันถัดไปเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ ไปร้องคาราโอเกะที่บ้านผู้ป่วยรายที่สี่ แล้วก็เลยเริ่มมีอาการค่ะอาการก็จมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสจนมาวันที่สิบแปดมกราคมทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะคือพบว่าผู้ป่วยคนนี้เขาเดินทางไปหลายจังหวัดเอาไปกรุงเทพด้วยไปนครสวรรค์ด้วยไปพิษณุโลกด้วยแล้วมาตรวจเจอเชื้อเลยอ่ะสามสิบมกราคม
ครับ
ทีเนี้ย มันก็เลยทำให้เรื่องของคลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคามเนี่ยนะคะมันส่งผลให้บรรยากาศภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามไม่ว่าจะเป็นตลาดสดตลาดโต้รุ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี่นี่คือนักข่าวของเราไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ดูสิบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิมพ่อค้าแม่ค้าก็ขายของไม่ได้บางคนนะนะคือขายข้าวแกงพอไม่มีคนมาซื้อทำยังไงอ่ะมันก็ต้องเททิ้งหมดมันก็เน่าเสียแล้วบางคนก็เลยตัดสินใจออกไปขายก็ขายไม่ได้เดี๋ยวก็จมทุนเลยหยุดขายซะเลย
ครับ
ซึ่งสำหรับที่มหาสารคามเนี่ยนะคะ คือ ผู้ป่วยจากคลัสเตอร์เนี้ยมันทำให้ลามไปที่จังหวัดอื่นๆเพราะว่าไปเจอผู้ป่วยที่ราชบุรีอีกสามเจอที่ขอนแก่นอีกหนึ่งด้วย
ใช่ฮะ ครับ ใช่อย่างที่ราชบุรีนะฮะก็มีคนที่อยู่ในโต๊ะแชร์นะฮะแล้วก็กลับบ้านแล้วก็เอาไปติดลูกคุณลูกวัยสี่เดือนเอง
อืม ใช่ค่ะ
นะครับนี่แหละฮะก็เป็นคลัสเตอร์ของโต๊ะแชร์มหาสารคามซึ่งเรื่องนี้นะฮะรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีสาธารณสุขอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลเมื่อเช้าก็ถูกถามนะฮะถามกรณีการแพร่ระบาดของโต๊ะแชร์มหาสารคามเนี่ยซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับนายอนุทินก็บอกว่าอย่างที่บอกแหละเวลาเหล้าเข้าปากมันก็จะเป็นเช่นนี้บางจังหวัดไม่ได้ห้ามดื่มเหล้าแต่ก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับบางคนบอกว่าถ้ากินเหล้าแล้วใครจะมีระยะห่างได้ล่ะ
ค่ะ อืม
คุณอนุทินบอกงั้นก็อยากกินสิ นะฮะเพราะว่าเรื่องของงานปาร์ตี้งานสังสรรค์เนี่ยนะฮะกลายเป็นประเด็นที่ตอนนี้สาธารณสุขเนี่ยเฝ้าเตือนบอกว่าคุณอย่าประมาทคุณอย่าคิดว่างานสังสรรค์งานปาร์ตี้ซึ่งอาจจะจัดเล็กๆของคุณหรือคนในครอบครัวเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ไม่เสี่ยง
เออ
แท้จริงแล้วมันเสี่ยงมากๆเขาก็เลยมาเน้นย้ำกันเรื่องนี้นะครับ คุณผู้ชมไปดูที่แม่สอดจังหวัดตากกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็วุ่นเลยที่จังหวัดตากเนี่ยนะฮะหลังจากที่พบเจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลแม่สอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้มีความจำเป็นต้องสอบสวนโรคว่าพยาบาลรายนี้ติดเชื้อมาจากที่ใดนะฮะก็ปรากฏว่าไปพบว่ามีคนไข้รายหนึ่งค้าขายอยู่ในตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้นำเชื้อมาติดพยาบาลคนดังกล่าวนะครับเพราะว่าพยาบาลเนี่ยเข้าไปตรวจรักษาคนไข้รายนี้ในตลาดแล้วก็ติดเชื้อกลับมาทีนี้ฮะทางหน่วยที่ดูแลเรื่องนี้ก็ต้องนำตัวผู้ชายคนนี้นะฮะมาตรวจหาเชื้อปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า จริงคณะผู้สอบสวนโรคได้ลงพื้นที่เมื่อวานเลยนะคุณนะ ปิดร้านค้านะครับตรวจสอบร้านค้าและขอให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาตรวจโควิด สิบเก้า มาตรวจหาเชื้อแล้วก็เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ต้องมีการสั่งปิดโรงเรียนในวันแรกของการเปิดเรียนที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับเพราะว่าพบว่าคนที่ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยมีบุตรหลานซึ่งเป็นนักเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดตากนะครับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่เจ้าหน้าที่พยาบาลอสมและกองอาสารักษาดินแดนกว่าร้อยคนเนี่ยแหละฮะก็ต้องร่วมกันลงไปคัดกรองกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่สองตลาดคือตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดแล้วก็ตลาดสดพาเจริญเขตเทศบาลนครแม่สอดมีการตั้งจุดตรวจคัดกรองรวมสามจุดคือหน้าตลาดกลางตลาดแล้วก็ท้ายตลาดนะครับปูพรมคัดกรองบุคคลที่พักอาศัยบริเวณสองตลาดแห่งนี้เพื่อเก็บสารคัดหลั่ง ตั้งเป้าไว้ต้องเก็บสารคัดหลั่งต้องตรวจให้ได้พันคนตรวจให้ครบเนี่ยแหละฮะถามว่าตลาดวันนี้เปิดไหมยังเปิดอยู่แต่ว่ายังมีมาตรการที่เข้มงวดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่จากที่จังหวัดตากนะคุณผู้ชมพาไปดูที่เชียงใหม่หน่อยเชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเขาปิดเอ่อพวก กิจการอาบอบนวดเนี่ยตั้งแต่วันที่หกมกราคมแล้วตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมพาไปดูหน่อยเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นคืนแรกเลยนะหนึ่งกุมภาเนี่ยที่เปิดให้บริการทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปทำหน้าที่ค่ะไปปฏิบัติงานค่ะไปทำข่าวค่ะ
ครับ ครับ ไปสอดส่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปอาบอบนวดนะฮะ
เออเพราะว่าต้องไปทำข่าวไงนี่ไปที่ซายุริคอมเพล็กซ์นะคะอาบอบนวดและสถานบริการนวดแผนโบราณอันนี้เป็นสถานที่ชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่เลยแล้วร้านน่ะเขาทำอะไรบ้างนี่เห็นไหมก็เตรียมความพร้อมเต็มที่ตามข้อกำหนดของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เลยมีจุดคัดกรองด้านหน้าแบบนี้มีเครื่องวัดอุณหภูมิอ่ะมี คิว อาร์ Code ด้วยให้สแกนไทยชนะเช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็ป้ายบอกจำนวนว่าจำกัดผู้เข้าใช้บริการเนี่ยจะต้องกี่คนกี่คนปรากฏว่าวันแรกเราก็เลยถามนักข่าวไงว่าเอ๊ะเท่าที่สอดส่องดูเนี่ยคือคนมาใช้บริการเยอะไหม นักข่าวของเราบอกว่าไม่อ่ะจากที่เห็นวันแรกอ่ะบรรยากาศไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นักนะคะ
ครับ
อ่ะอันนี้คือที่เชียงใหม่ค่ะ
ส่วนเรื่องใหญ่คลัสเตอร์ของดีเจมะตูมตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบนะฮะว่าเอ๊ะทางโรงแรมเนี่ยเปิดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินพรบโรคติดต่อหรือเปล่านะฮะสำหรับงานเลี้ยงวันเกิดของดีเจมะตูมวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีการตรวจสอบแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบห้องพักที่ดีเจมะตูมไปพักในคืนวันเกิดด้วยว่ามีใครเข้าออกกี่คนมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าเรื่องนี้มีคำเปิดเผยมาจากทางด้านของพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ต้องออกมาเปิดเผยเองนะฮะเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยทางด้านผู้อำนวยการเขตสาทรกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ยื่นเรื่องให้ตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆตรวจสอบกรณีนี้ที่มะตูมเนี่ยนะฮะได้ไปจัดงานปาร์ตี้วันเกิดที่โรงแรมบัญญันทรีนะครับจุดนี้เนี่ยจะมีพื้นที่เกี่ยวเนื่องสองสน.ก็คือสน.ทุ่งมหาเมฆและสน.ลุมพินีทีนี้ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่นะเพราะว่าทางกทมเนี่ยเขายื่นเรื่องมาแล้วตำรวจทำหน้าที่ร่วมกับทางสำนักงานอนามัยของกรุงเทพมหานครนะครับตรวจสอบห้องพักก่อน
ค่ะ อืม ใช่ อืม
ตรวจสอบห้องพักในคืนวันที่เก้ามกราคมคืนปาร์ตี้ของดีเจมะตูมว่ามีใครเข้าออกบ้างนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบห้องอาหารบนชั้นดาดฟ้าของบัญญันทรี
ใช่ค่ะ
เอาห้องอาหารเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยประมาณสี่ร้อยตารางเมตรแล้วก็ในวันดังกล่าวเนี่ยมีคนใช้บริการอยู่หกสิบห้าคน
อืม
ส่วนดีเจมะตูมมาใช้บริการพร้อมกับเพื่อนเนี่ยสิบสี่คน
ค่ะ
หลังจากนั้นสามทุ่มถามว่าห้องอาหารปิดตามเวลาไหมคุณ
ปิดค่ะ
ปิดตามเวลาสามทุ่มตามกำหนดของพรกฉุกเฉินเท่ากับห้องอาหารปิดตามปกติเขาไม่ได้ทำผิดเรื่องเวลา
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นคณะของดีเจมะตูมไปไหนต่อ
ก็ไปเปิดห้องไงคะคือกลุ่มของดีเจมะตูมเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดสิบสี่คน
ครับ
ก็ไปเปิดห้องพักเป็นห้องสูตรเนี่ยสามห้องห้องสูตรนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยรวมแล้วสามร้อยห้าสิบเอ็ดตารางเมตร
ห้องใหญ่เนาะ
ใช่เป็นห้องใหญ่เลยคุณผู้ชม
ห้องเบิ่มเลยฮะ
เนี่ยคือเขาเอาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมาให้ดูแล้วปรากฏว่าทั้งสามห้องนี้นะมีการเปิดเข้าออกอ่ะคุณผู้ชมดูสิทั้งหมดยี่สิบหกครั้ง
ครับ เขาก็ดูจากพวกเทคโนโลยีในการสแกนอะไรนะประตูเข้าออกเนาะ
เออ
ยี่สิบหกครั้งเข้าเข้าออกออกแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เขาต้องตรวจสอบว่าการเข้าออกจำนวนมีทั้งหมดเนี่ยกี่คน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันมีเรื่องใบเสร็จด้วยไงเพราะว่าอ่ะร้านอาหารของโรงแรมปิดตามเวลาอ่ะถูกต้องแล้ว
อ่านะฮะ ครับ ครับ
ทีนี้พอไปต่อที่ห้องเนี่ยมีการตรวจสอบใบเสร็จแล้วปรากฏว่ามีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องพักคือในใบเสร็จระบุเลยว่ามียอดการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากมินิบาร์มาเนี่ย
เออ
ทีนี้คุณผู้ชมคุณสืบสกุลมันกลายเป็นคำถามเหมือนกันนะ
ครับ อ่าฮะ
ว่าในกรณีแบบนี้คือเขาไม่ให้นั่งทานที่ร้านถูกไหมแต่ในกรณีของดีเจมะตูมกับผองเพื่อนเนี่ยซื้อแล้วก็ไปทานในห้องพัก
ครับ เออนะฮะแล้วโรงแรมเนี่ยจำหน่ายให้ได้หรือไม่หรือว่าภายในห้องพักมันมีมินิบาร์ซึ่งมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางส่วนเนี่ย
เออ อืม ค่ะ
มันจัดให้อยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบโดยละเอียดนะว่ามันผิดข้อกฎหมายอะไรหรือเปล่า
ใช่ คือเรื่องนี้ตำรวจเองก็บอกนะว่าจะต้องไปสอบถามกับหน่วยงานสาธารณสุขไงประเด็นกรณีนี้ว่าการดื่มในห้องพักจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่าอุ้ยคุณแต่ถ้าสมมุติเกิดว่าการดื่มในห้องพักแล้วเข้าข่ายผิดกฎหมายนี่ดิฉันว่าจะไม่ใช่เรื่องของดีเจมะตูมอย่างเดียวนะ
ครับ อือฮึ ครับ มันจะมีอีกหลายกรณีนะเพราะหลายคนบอกว่าไปกินตามร้านอาหารไม่ได้ก็เอามาดื่มในห้องพักทำไมจะทำไม่ได้เนี่ยเขาก็มีคำถามแบบนี้แต่ว่าทีนี้มีการถามอีกนะฮะว่าท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรื่องของการมั่วสุมเกินห้าคนเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าตรวจสอบแล้วมีคนเข้าห้องสูตรของดีเจมะตูมเนี่ยตั้งเป็นสิบคนเนี่ยนะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าไอ้เรื่องนี้นะฮะมั่วสุมเกินห้าคนมันยังไม่เข้าข่ายจนสามารถดำเนินคดีข้อหาใดนะฮะเพราะว่าเนี่ยมันยังไม่มีพรกฉุกเฉินมันไม่ได้กำหนดเรื่องนี้ไว้ปลดล็อกเรื่องนี้ไปแล้ว
อืม ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะก็ต้องมารวบรวมพยานหลักฐานอื่นๆอีกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องสอบถามความคิดเห็นและการวิเคราะห์จากเจ้าพนักงานสำนักอนามัยด้วย
อืม
ว่ามันจะผิดตามพรบโรคติดต่อหรือไม่หรือผิดตามพรกฉุกเฉินเรื่องการควบคุมโรคหรือไม่นะครับแล้วทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่นายอนุทินชาญวิรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ได้มีการเปิดเผยถึงผลการตรวจสอบโรงแรมบัญญันทรีเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ว่าบนโต๊ะอาหารชั้นดาดฟ้าขณะที่ดีเจมะตูมกับผองเพื่อนจัดปาร์ตี้วันเกิด
อืม
และเราเห็นแก้วไหมนุ่นคุณ บางคนก็บอกเอ๊ะเป็นแก้วไวน์หรือเปล่าบางคนบอกเอ๊ะเป็นแก้วค็อกเทลหรือเปล่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่านะครับมีการยืนยันจากทางโรงแรมแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วนะฮะว่าโรงแรมไม่มีการเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่มีการเสิร์ฟน้ำอะไรคุณ น้ำแอปเปิล
เออ
แล้วก็น้ำส้มคั้น น้ำบ๊วย
ค่ะ
นี่ รองนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเปิดเผยออกมานะฮะว่าตรวจสอบโรงแรมแล้วโรงแรมเนี่ยเขาก็ยันมาบอกว่าไม่ได้เสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เสิร์ฟแค่น้ำแอปเปิลน้ำส้มคั้นน้ำบ๊วยน้ำผลไม้เท่านั้นเองไอ้ที่เห็นเป็นแก้วๆเนี่ยมันคือน้ำเหล่านี้
อืม
แล้วก็ทางโรงแรมก็ย้ำปิดก่อนเวลาสามทุ่ม
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบจริงว่าร้านอาหารปิดตามเวลาสามทุ่มจริงๆอ่ะนี่คือความคืบหน้าทั้งหมด
ใช่ค่ะ
กรณีของดีเจมะตูมนะฮะ
เออแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือตำรวจเองเขาก็บอกนะว่าจะเตรียมพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับความผิดทั้งพรบควบคุมโรคพรกฉุกเฉิน
เออ ครับ แล้วจะเรียกมาให้ปากคำไหม
รวมถึง คือจะเรียกค่ะเดี๋ยวต้องเชิญดีเจมะตูมเนี่ยมาให้ปากคำแต่ว่าตอนนี้ดีเจมะตูมใช่พักรักษาตัวอยู่ไงเดี๋ยวพอโควิดดีขึ้นอาการโควิดดีขึ้นเนี่ยตำรวจก็จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับเอาให้หายก่อน เอาให้หายก่อน ครับ อ่านะครับอ่ะคืบหน้าทั้งหมดของดีเจมะตูมนอกจากนี้มันยังมีกรณีที่เกี่ยวข้องคนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการศึกษาของดีเจมะตูมนะที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยฮะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับกรณีดีเจมะตูมนะครับ
อืม ค่ะ